ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวมะนะคะ วรรคมะบ้าง เส้นแรกนะคะ เราก็จะลากมาทางขวาเนาะ แล้วก็หักลง แล้วก็เขียนเส้นที่สองนะคะ ตัดพาด เล็กๆนะ สั้นๆนะคะ เส้นไม่เลยกันออกมานะคะ วรรคมะก็จะมีตัวมะมิมุเมะโมะนะคะ ตอนนี้เรากำลังดูที่ตัวแรกก็คือตัวมะ ถัดมานะคะ มิ มิ ก็จะขีดเหมือนเอ่อเป็นเส้นเฉียงนะคะ ลากจากข้างซ้ายลงมาทางด้านขวานะคะ สามเส้น เส้นที่สามจะยาวที่สุดนะคะ แต่มันจะไม่ได้ยาวกว่ากันมากนะ แตกต่างกันนิดเดียวนะคะ ดูแนวเส้นไว้ก็ได้ทั้งสามเส้นไม่ได้เอ่อเป็นแนวระนาบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จะเฉียงเฉียงนิดนึงนะถัดมา มุ มุ นะคะ เส้นแรกก็คือขีดลากลงมานะคะ แล้วก็ หักกลับขึ้นไป แล้วก็ขีดเส้นที่สอง ตัดพาดขวางลงมานะคะ ถัดมาเนาะ เม เม นะคะ ตัวนี้เริ่มแรกเขียนเหมือนตัวโนะก่อนนะก็คือลากโค้งลงมาทางซ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นที่สองเนาะ พาด เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองเขียนสั้นๆก็พอนะคะ กะเอาให้พอดี สัดส่วนสวยงามนะคะมันจะไม่เหมือนกากบาทแบบตัว X นะคะ เพราะว่าขนาดเส้นความยาวของเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะถัดมานะคะ โม โม ตัวนี้ก็ขีดเส้นนอนก่อนเนาะ สองเส้น เส้นข้างล่างนะคะ เส้นที่สองจะยาวกว่าเส้นที่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็เขียนเส้นที่สามเนาะ ลาก พาด แล้วก็หักลงมานะคะ ก้นเขาก็จะ เอ่อ จะ ก็เรียกว่าอะไร เป็น เป็นเหลี่ยมๆ มนๆหน่อยนะคะอย่างที่ เอ่อ เคยบอกไปเนาะในคลิปที่แล้วนะคะ ของคาตาคานะเนี่ย เอ่อ ลักษณะของตัวอักษรเนี่ย เขาจะมีเหลี่ยมมีมุมเยอะนะคะ ไม่เหมือนกับฮิรางานะที่จะใช้เส้นโค้ง มนๆ กลมๆ เยอะกว่า ถัดมาวรรคยะนะคะ อันนี้ตัวยะ เขียนคล้ายๆกับตัวฮิรากานะ แต่ว่ามีเหลี่ยมนะคะ จะเป็นเหลี่ยมมากกว่า เส้นที่หนึ่งเนาะ ลากมาแล้วก็หักลงนะคะ แล้วก็ขีดเส้นที่สองลากพาดลงมา จะสังเกตว่าของฮิรากานะเขาจะมีติ่งอีกใช่ไหม แล้วก็เส้นแรกเนี่ยเขาจะแบบโค้ง ไม่ใช่หักลงมาเป็นมุมแบบคาตาคานะอันนี้นะคะ วรรคยะก็จะมีแค่สามตัวเนาะ คือยะยุโยนะคะ ถัดมาเนาะตัวยุนะคะ เส้นแรกจะลากลงมาเหมือน เอ่อ เส้นที่หนึ่งของตัวโคะเนาะ แต่ว่าเส้นที่สองเราเนี่ย เอ่อ ขีด แนวยาว เอ่อ เลย จุดสุดท้ายของเส้นที่หนึ่งไปนะคะ เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า เอ่อ เส้นที่สองเนี่ยมันจะยาวกว่า เหมือนเป็นฐานของตัวอักษร ถัดมานะคะตัวโย โย ตัวนี้จริงๆก็เขียนคล้ายๆกับตัวโคะเนาะ แต่ว่ามีเส้นเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเส้นตรงกลางนะคะ เนาะ เส้นที่หนึ่งลากลงมาก่อน แล้วก็ขีดเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สามนะคะ ขีดจากซ้ายไปขวา คล้ายๆตัว อี ใหญ่กลับด้านนะ แต่ว่าวิธีเขียนไม่ค่อยเหมือนกับตัวตัวภาษาอังกฤษนะคะ โย ถัดมานะคะวรรคระบ้าง นี่ตัวระนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นนอนนี้เนี่ยมันจะ สั้นกว่า ข้างล่างนะคะ สั้นกว่านิดเดียวนะคะ เวลาเขียนก็ระวังกะสัดส่วนเนาะ ไม่ให้เส้นที่หนึ่งเนี่ยมันกุดเกินไปนะคะ ถ้ากุดเกินไปมันจะ น่าเกลียด ถัดมานะคะ ริ ริ ตัวนี้เขียน คล้ายๆกับตัวฮิรากานะเลยนะคะ เพียงแต่ว่า เส้นที่หนึ่งนะ ถ้าเป็นของฮิรากานะเนี่ย เขาจะแบบมีตวัดขึ้นนิดนึงใช่ไหม แต่ว่าของคาตาคานะเนี่ยไม่ต้องเลยนะคะ ลากเป็นเส้นตรงๆลงมาเลยเนาะ ตรงนี้เนาะที่แตกต่าง แล้วก็เส้นที่สองก็ยาวกว่าเส้นที่หนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็โค้งมาทางซ้าย เส้นที่สองอันนี้เขียนเหมือนตัวฮิรากานะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่นักศึกษาชอบเขียนสลับอ่ะ จะเขียน จะเขียนตัวริคาตาคานะก็ไปเขียนตัวริฮิรากานะแทนอะไรเงี้ย แล้วก็หรือไม่ก็จะเขียนริฮิรากานะก็ดันไปเขียนแบบคาตาคานะแทนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ มัน มันคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ถัดมาเนาะ รึ รึ นะคะ ตัวนี้ก็เขียนไม่ยากเนาะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ลากโค้งมาทางซ้าย ส่วนเส้นที่สองนะ ก็ลากลงแล้วก็ หัก โค้งขึ้นมาทางขวานะคะ ถัดมาตัวเระนะคะ ตัวเระก็คือเหมือนคล้ายๆตัวรุตะกี้อะเนาะ แต่ว่าตัดฝั่งซ้ายออกไปนะคะ เหลือแต่ตัวฝั่งขวา ก็คือลากลงมาแล้วก็หักโค้งขึ้นมาทางขวาก็จะชอบเขียนตัวรู้กับตัวเระสลับกันนะคะ อันนี้ก็ระวังดีๆแล้วกันเนาะถัดมาตัวโรนะคะ โร ตัวนี้ก็เขียนเหมือนคล้ายๆสี่เหลี่ยมที่เบี้ยวๆ <laughs> เนาะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ลากลงมาก่อนนะ แล้วก็ขีดเส้นที่สอง ลาก แล้วก็หักลงมา แล้วก็ขีดเส้นที่สาม ปิดที่ฐานตอนสุดท้าย ถัดมานะคะ วะ วะ จริงๆแล้วก็เขียนคล้ายๆกับตัวอุเนาะ ยกเว้นแต่ว่าไม่ต้องมีติ่ง ข้างบนนะคะ นี่ก็จะเริ่มที่ เส้นแรก เหมือนในรูปเลยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นที่สองลากลงมา โค้งมาทางซ้าย ถัดมานะคะ ตัวโอ โอ นี้ก็ขีดสองเส้นมาก่อน แล้วก็ค่อยลากเส้นที่สามมาปิดนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าบางที่เนี่ยเขาจะถอดเสียงโรมันจิตัวนี้ออกมาเป็น ดับเบิลยู โอ เนาะ แต่บางที่ก็ถอดออกมาเป็นแค่ตัว โอ ตัวเดียวนะคะ นี่ก็ไม่ต่างกันนะ ตัวเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะ ตัวอึ้นนะคะ ตัวอึ้นจะคล้ายๆกับ วิธีเขียนจะคล้ายๆกับตัวชินะคะ ก็คือทุกเส้นเริ่มลากจากทางซ้ายมือมาก่อนเนาะ นี่ก็ซ้ายมือเนาะ แล้วก็เส้นที่สองก็ลากขึ้นมาจากทางซ้ายเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าตัวชิเนี่ยขีดสั้นเขาจะมีสองขีดใช่ไหม แต่ตัวอึ้นเนี่ยจะมีขีดเดียวนะคะ ถ้าเราลากเส้นตั้งลงมาอย่างที่เห็นในจอเนี่ย จะเห็นได้ว่าทุกเส้นเนาะ ทั้งเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวนี้เนี่ย มันจะอยู่ใน ระนาบเดียวกันนะ มันจะจรด เส้นตั้ง เส้นประสีส้มทั้งคู่เลยนะคะ จะชอบเขียน ศัพท์กับนักศึกษานะ จะชอบเขียนศัพท์ตัวนี้กับตัวโซะนะคะ อันนี้ก็ระวังด้วยตัวโซจะเริ่มเขียน <coughs> ตัวโซจะเริ่มเขียนจากข้างบนนะ ส่วนตัวอื่นจะเริ่มเขียนจากทางซ้ายนะคะ แล้วก็เรื่องอักษรเสียงขุ่นกับเสียงควบกล้ำก็คือเหมือนกับฮิรากานะเลยนะคะ หลักการเดียวกันเลย ก็แค่ใส่เต็นเต็นใส่มารุเข้าไปเนาะ วิธีอ่านเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นเสียงขุ่นเนาะ สำหรับเอ่อเวลาที่ ทำเป็นเสียงขุ่นแล้วนะคะ ก็จะมีสามตัวที่อยากให้ระวังเป็นพิเศษนะคะ ก็คือ ตัวชิเนาะ วรรคซะตัวชินะคะ พอเป็นเต็นเต็นแล้ว พอใส่เต็นเต็นแล้วเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นเสียงจินะคะ จิ ส่วนวรรคทะนะคะ จิเนาะ เปลี่ยนไปใส่เต็นเต็นแล้วเนี่ย อ่านว่าจิ จินะคะ มันจะเน้นมากเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ตัวซึนะคะ ของวรรคทะใส่เต็นเต็นแล้วก็ให้เน้นเสียงเข้าไปอีกนะคะ เป็นซึ ซึนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้น อ่า ถัดมาเนาะ วิธีเขียนนะคะ ก็ เช่นกันนะคะ ก็คือเขียนตัวคาตาคานะปกติแหละ แล้วก็ใส่เต็นเต็นเข้าไป ตัวนี้คะใช่ปะ ใส่เต็นเต็นเข้าไปก็จะเป็นกะนะคะ รายละเอียดเรื่องเสียงขุ่นเสียงควบกล้ำนี้อธิบายไว้ในคลิปของฮิรากานะแล้วนะคะ ตามไปฟัง รายละเอียดละเอียดกันได้ในคลิปนั้นนะ ถัดมาเนาะตัวฮะนะคะ ก็เช่นกันถ้าใส่เต็นๆเข้าไปก็เปลี่ยนเป็นเสียงเบอะเนาะเป็นบะนะคะ ฮะเติมเต็นๆก็กลายเป็นบะ มันไม่ยากเลยนะคะ เขียนธรรมดาเลยนะ แล้วก็ใส่เต็นๆเข้าไป ถ้าใส่มารุเนาะ ตัวฮะนะคะ ถ้าใส่มารุก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงผะนะคะ ผะ วรรคที่เราเติมเต็นๆได้มันจะมีอยู่แค่วรรคทะวรรคซะเนาะ แล้วก็คะนะคะ แล้วก็ฮะเนาะ ส่วนที่เติมมารุได้จะมีแค่วรรคฮะวรรคเดียวนะคะ ถัดมาควบกล้ำนะ ก็คือเขียนตัว ที่เป็นสระอินะคะของวรรคนั้นเนาะแล้วก็ใส่ยายูโยตัวเล็กเข้าไปนะก็จะกลายเป็นตัวควบแล้ว อย่างอันนี้นะก็คือควบกับคินะคะ ออกเสียงคิยะใช่ป่ะรวบกันเร็วๆนะคะ ให้กลายเป็นพยางค์เดียวก็จะกลายเป็น เคียเคียนะคะ จะสังเกตว่าตัวยะที่มาควบกล้ำเนี่ยจะเขียนไซส์เล็กกว่านะคะ อันนี้ก็คือหลักการเดียวกับที่เราเขียนตัวควบกล้ำ ของฮิรากานะเลยนะคะ แค่เปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นคาตาคานะเท่านั้นเอง ไม่ต่างกันเลยค่ะ อย่างที่พูดถึงไปแล้วในคลิปฮิรากานะเนาะว่าเสียงควบกล้ำของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้เสียงเยอะนะคะยะยุโยะนะมาควบ เวลาควบก็จะวางเอาไว้หลัง เสียงสระอินะคะของวรรคนั้นๆ อย่างเงี้ยเราจะควบเสียงเคใช่ปะเราก็เลือกคาคิคุเคโคคีคือสระอิใช่ไหมคะเสียงสระอิก็วางยายุโยะอย่างในหน้าจอตอนนี้คือตัวยุเนาะ วางไว้หลังตัวคีนะคะมันก็จะกลายเป็นเอา ยุเนี่ยไปควบ กับ เสียงคีนะคะอ่านคียุคียุอ่านเร็วๆนะรวบให้เป็นหนึ่งพยางค์ก็จะกลายเป็น คิคินะคะ ก็จะกลายเป็นตัวควบกล้ำแหละ เช่นกันนะคะถ้าจะใช้โยะมาควบก็ เขียนโยะตัวเล็กตามหลังนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่าเคียว เคียวนะคะ ถ้าจะควบกับ วรรคอะไรดีวรรค วรรคมิเนาะ สมมติเสียงเหมอะเงี้ยเนาะ มามิมูเมโมใช่ไหมคะเสียงสระอีก็คือตัวมิเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอามิมาบวกกับโยก็ได้ ก็จะกลายเป็นเมียวเมียวนะคะ และในกรณีที่จะเขียนควบกล้ำ แล้วก็ใส่เต็นเต็นใส่มารุด้วยก็ทำได้นะคะก็คือเขียนตามปกติเลยค่ะ อย่างสมมุติว่าเราจะ ควบ โยใช่ไหมจะเขียนคำว่าโยอย่างเงี้ย ก็คือคิเต็นเต็นแล้วก็ ควบด้วยโยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนคิเต็นเต็นใส่ปกตินะแล้วก็ใส่โยตัวเล็กเนี่ยตามหลังมาก็จะได้เป็นเสียงโย โยค่ะ และในกรณีที่เราเอาตัวชิจิชิจินะคะมาควบกล้ำกับยะยุโยเนี่ยจะอ่านไม่เหมือนกับกรณีอื่นๆนะคะ ก็คือเราจะออกเสียงรวบไปเลยเนาะอย่างเช่นชิควบกับ ยะนะคะก็จะกลายเป็นชะถ้าควบกับ กับยุนะคะก็จะกลายเป็นชุถ้าควบกับโยก็จะกลายเป็นโชนะคะเช่นกันเนาะถ้าเติมเต็นๆก็จะกลายเป็นจะจุโจเนาะถ้าเป็นตัวจิก็จะกลายเป็นจะจุโจนะคะส่วนจิที่เติมเต็นๆเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะแต่ก็สามารถอ่านได้เหมือนกันว่าจะจุโจนะคะ